เอฟ ซี ท่านใดไกลไปไกลมาก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็เปิดร้านตลอด
หรือบอกกับบ่ฮู้
โอ้ <laughs> ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ อืม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนพี่น้องมื้อนี้เฮามาอยู่กับสองของบ่าวสุขบ้านนา
จะไปนาสวยแท้
Channel ครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาอยู่ที่ทางเลขเก้าพี่น้อง
อ๋อพอดีอันพาอ้ายไปโรงพยาบาล
จะพาพี่น้องมา
บ่ค่อยผ่านมาเนาะแถวนี้
หาน้องโพสีคือเก่าพี่น้อง
ผ่านตลอดแต่บ่ได้แวะ
อ่าเกี่ยวไปเกี่ยวมาวนเวียนแค่นี้แหละอ่าจะมากับอ่าอ้ายสลมมื้อนี้เฮาจะมา
โอ้ยนะ
ซีมกล้วยเพิ่น
บ่สำคัญ
โดนเลยได้พี่น้องบ่ได้กินกล้วยโอ้ยคิดอยากจะจ้อยพี่น้องเนาะ มามื้อใดก็บ่ได้ขายเพิ่นว่า
ต้อง
กล้วยบ่มีเพิ่นว่าโอ้ยบ่ชุบคิดอยากไปใดมื้อนี้เฮามากระเทิบไปขายเลยมื้อนี้ก็เลยมาแวะมาซื้อเลยเนาะพี่น้อง
เนาะ
อ่ะไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง สบายดีน้องคนนี้
สบายดีสบายดีอ่าเอฟซีบาสุบ้านนาเนาะ
เต้นแหวกกันยังดีเนาะ
มาพบกันน้องภาษี
เพิ่นมาลองเรียนบ่
คือเก่าเนาะพี่น้อง
จังหวะ
มามื้อนี้มาพ่อมื้อนี้ครับพี่น้อง
เพิ่นกับพังอยู่
อ่ามามื้อใดก็บ่ค่อยพ่อเพราะว่าฝนตกเพิ่นว่าฝนตกแล้วก็กล้วยบ่
เป็นหยังเป็นเออ
พ่อแม่เพิ่นกับบ่อยากให้ไป
มีเพิ่นว่า อ่ามื้อนี้มีแล้วกล้วยฮะมาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ
มีแล้วบอก
ให้อยู่บ้านเฮาแล้วคือกัน
อ่า โอ้ ย่างใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย
อยู่บ้านเฮามันก็ดีอ้ยู่
โอ เดี๋ยวว่าสินั่งนั่งกินคาเตาเลยพี่น้องผักอะไร
ได้เงินกัน
เนาะ
กินแบบมันฮ้อนเลยบอก
ละขยัน
อ่าเบียบมันร้อนแบบบ่ต้องเป่าได้พี่น้องเป่าแล้วมันจะมันจะ
<laughs>
ฟันเจ้าอันแขวเจ้าสีเหี่ยวบ่ละอ่านมานี่
เย็นอ่า ว้า แค่เหี่ยวบ่มันแข็งมันหัวบ่เรื่องนั่นไหน
ฮะ
ฮะ
มันฮ้อนนะแหละ
โอ้มันฮ้อนมันปาก
น้องย่านเงือกไอ้พร้อมหนนะ
บ้านเฮาก็หาเงินก็ได้คือกันนะเงิน
โอ้ เอาพี่น้องพี่น้องกล้วยเพิ่น
บ่แต่ว่า
มากับคือเก่าพี่น้องเจนิดหน่อยขายน้ำคือเก่าน้ำอร่อย
คันอยากสะดวกสบายก็อยู่ไทยเนาะ
มากๆเลย
เจ๊นิดหน่อยอร่อยทุกอย่าง
อ่าทุกอย่างวะ
อร่อยทุกอย่าง
เป็น แม่ยังดำไปยังไง
มื้อนี้เข้ามาครับผม
มันสิดำยังว่ะ
มาก็มาใช้ลมมื้อนี้พี่น้อง
ไม่ค่าก็อร่อย
บ่สบายแล้วเขาก็ว่าตลกเฮฮาหมดเลย
นี่
สบายดีพี่น้องกลับไปไทยสบายดีเอฟซีของบาสุบันนาเด้อ
มันก็บ่มีหยังสบายแล้วมันได้เงิน
เจอกันอยู่ที่ห้างน้องโพสีวันนี้พี่น้อง
นี่ อ่าน้องโพสีเข้ามานี่เข้ามานี่
แม่
แต่ว่าอยู่บ้านเฮาก็สบายอีกแบบเด้
อันนี้คนโทรมาไปเนาะ
ลูกค้ามันก็หลายพี่น้อง
บ่กดดันชีวิตตัวเองปานใดสบายๆเนาะ
ฮัลโหล
แม่
มันจะเคลื่อนแล้วมื้อนี้ฮะ
อยากให้เฮ็ด
ฮะ
มันจะเคลื่อนอะไร
แม่ มีหยังก็กินไป
บ่หมดเป็นเครือเลยมื้อนี้หมดเป็นวี
ฮะเป็นวีเหรออ๋อ
ก็ยกมือไปน้องเขาก็มาซื้อเนาะ
แม่น
ขอบใจ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ร้านเปิดแล้วเด้อพี่น้องผู้ใดอันผ่านไปผ่านมามาซอยอุดหนุนได้เด้อ
อ่ามาเปิดเลยเด้อ อ่า อ่าเกี่ยวมาซื้อแล้วพี่น้องจะได้ จะมือแล้วเพิ่นจะได้เปิดอีก
อู้ว่าสิมีโอกาสเปิดอีกหรือบ่เนาะเพราะว่า
อะไรหลายมีมีทำไมจะเป็นอะไร
ช่วงนี้ถ่านกระแพงพี่น้องกล้วยกะหายากน้องพี่เองกะจักสิสู้ไหวหรือบ่
อ่า
กะเบิ่งไปนำกันนี่แหละเนาะ
อ่า
ว่าสิไหวส่ำใด
ไม่พูด
เฮาบ่เพิ่นช่วงว่าบอลเฮาบ่ขายกล้วยเฮาเอาตัวตัวอื่นมาขายบ่ได้บ่
แล้วสิขายหยัง
อ่าแบบว่ามันเพียงอะนะ
มันส่วนไรอ่ะคนแถวนี้เพิ่นสิบ่กินปานใดเนาะ
สองแสนหกเด้อ
โอ
เพราะว่ามัน้ขายยาก
อ๋อขายง่ายขายกล้วยขายง่ายบ่
แม่น
อ่า ยังยังยังหวียังสามเนาะ
โดยแม่นยังสามี
ยังสาม เบิดเดี๋ยวเนาะตอนบ่สามโมงสามเนาะ ฮอดบ่สามโมง
กลับมารุ่นน้ำกันนี่แล้วเพราะว่า
เอ่อ
เฮากับดาวบ่ได้เนาะเพราะว่าลูกค้าบางท่านเพิ่นอาจมื้อเนี่ยเพิ่นอาจสิกินแต่ มื้ออื่นเพิ่นอาจสิบ่กินหยังประมาณนี้เนาะ
เอ่อ เอ่อ
กินแน่เมื่อวานนี้แต่มื้อนี้อาจจะสิบ่กินพี่น้องเฮาก็เดาใจลูกค้าบ่ได้เนาะ
เอ่อ เอ่อ เอ่อประมาณนั้นพี่น้องเนาะ
ขายซำใดก็ได้ซำนั้น
อืม ว่า
ถือว่าเฮาอันเฮ็ดเป็นกิจการของตัวเองและเฮาบ่ต้องไปซีเรียสกับมันหั้นนะ
อืมแม่นแล้ว
แม่น
ปล่อยขาไปเรื่อยๆ
น้องภาษีขายกล้วยมือตอนนี้ค่ะ
อืม
ช่วงตอนนี้หาน้องภาษีกดดันตัวเองหลาย
ก็
น้องมือหนึ่งนี่ คือกล้วยนี่บ่มือสิบีนี่เครียด
เครียดเหรอ
แต่ละมือ
<laughs> เครียดจ้ะ พี่น้องอยู่ตอนนี้ก็อยู่ทางเลขเก้าพี่น้องโอ้ แถมทางเลยได้พี่น้องอ่าทางเลขเก้าอยู่แถวอ่าบ้านชายเพชรพี่น้องถ้า ไอ้ที่ทานใดไกลไปไกลมากับมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็เปิดห้านตลอด
หรือบอกกับบ่ฮู้
โอ้ <laughs> สองสี่ชั่วโมงบ่
บ่
เอ่อบ่สองสี่ชั่วโมงน่ะขายชั่วโมงเดียวเหรอเรื่องอะไรเออ
แม่นอาจารย์สี่ชั่วโมงหาขายประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนาะพี่น้องเรือนั่นกะ
เออ เออ
บ่ฮู้เนาะ
บ่เออ เอาว่านนี่ว่านสองสามหมื่นไปสองสามวันนี่กล้วยบ่มีบ่
ฮะ กล้วยบ่มีแล้วก็อีกอย่างฝนตกแน่แล้วก็น้องภาษีก็เลยบ่ได้มาขายเนาะ
อืม บ่ เออแล้วมันได้แดดทำไมเนาะ
แม่นแดดก็แดดแท้แดดว่าพี่น้องเอ้ย
เออ บ่เออ
ฮ้อนจน หน้าสิไหม้นี่แหละ
โอ้ พี่น้อง
เอาบ่อาย เลยเย็นก็มี
ตากแดดกันยังงามคือเก่าเนาะ น้องกุศรีคนงาม
บ่แต่ว่า
โอ้ดีข่าวว่าช่องผ่านเลยเนาะโอ้ดีมุกดีใจหลาย้
โดยส่องผ่านแล ว
อ่าดีมุกดีใจนำ
ช่วงนี้น้องซีเองก็อยู่ในอาช่วงทดสอบอันราย
อืม
รายได้นะพี่น้อง
อืม
บ่ได้ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี
เอ่
มีเอฟ
อ
ซี มาคอมเมนต์โอ้ยมื้อนี้คือคือเงียบผิดปกติว่ะคือขาดอิหยังไปสักอย่างเพิ่นว่า
เอ่อเอาเชื่อว่าสิใช้ไหลสดกับน้องไทยบ่ได้ส่งหากันบ่
ยังบ่ทันไอ้นั่นน้องภาษีถ่าให้ซ่องอันน้องภาษีผ่านให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะจังเสียนั่น
อืม เออ
แสนหาเพิ่น
อ้าวมื้อหน้าไอ้สรุปว่าเอ้ยให้ น้องเปิดถ่าเด้ออาบน้ำถ่าเด้อว่ะ คือว่าอาบคือยังเก้ออยู่ว่านั่งท่านั่งนั่งแล้วยังเราจะเก้าโมงเอาไปมาโอ้ยว่าตายเลย
อ่ะ บ่ได้แซ่ไปบอกเพิ่นเนาะ
เออ สิว่าสิบ่ไล่ก็บ่เว้าว่านะ
บ่ได้บอกเพิ่นเลยน้องสาวข่อยก็คองอยู่
<laughs> เออนั่นน่ะบ่เออพี่น้องเออ
เอาไว้มื้อหน้าเนาะมื้อหน้าสิได้อันส่งบ่ได้ไปหาเด้อสาวไทยเด้อคันได้เห็นคลิปนี้กัน
อ้าว เออ เออ <laughs>
เฮ้ย
ประมาณนั้นพี่น้อง แล้วเบิดเนี่ยไปอัน เบิดเนี่ยไปใช้ต่อเบิดเนี่ย
มื้อนี้หากะสิเมื่อแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกบ้านต่อเนาะ
อืมจะได้ข้าวน้ำสัมปา
ฮะ
ข้าวน้ำเฮ็ดเจ้าเฮ็ดหน้าอยู่บ่
เฮ็ด
เออ
เฮ็ดนา
มีแล้วบ่คนไทยนาซอย
บอก
บ่มีโอ้พี่น้อง
ไม่มีเด้อหนุ่มฝั่งไทยจะมาไถนา
อ่าอ่า อ่าจะบ่
ก็มาเด้อเอ้ยช่วงนี้บ่ได้ไถนาเนาะถ้าว่าหนุ่มฝั่งไทยสิ
ฮะ เออ
แต่ว่าถูก
มาช่วงนี้
อันนั้น
เอ่อเกี่ยวข้าว
อ่ะมาเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วแบกข้าวแล้วก็ตีข้าวได้
เออ เออตีข้าวอ่ะ
ถ้าหนุ่มฝั่งไทยมาซอยเนาะอาจสิได้ตีเอง
เออ
แล้วถ้าหนุ่มฝั่งไทยบ่มาช่วยก็ตีเอง
เออ
ประมาณนี้
เออเฮ็ดเฮ็ดหลายบ่เฮ็ดนาเลย
โอเค
สมมุติว่าอันทำมาสมมุติว่า
โอเค
เอฟ ซี ว่า
เอาไปค่ะ
เพราะว่าอันหลายโอ้ อ่าน้องโพสีเฮ็ดนาหลายบ่เพราะว่านะ
ก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องก็
เออบ่หลาย
พอได้กินทุกๆแต่ละปี
เอ อ ส่วนเพราะว่าโอ้นาหลายบ่ไปเด้อเพราะว่านะว่าอีก
โมเมน
ก็บ่หลายเนาะบ่ดีเฮ็ดเนาะ
ก็บ่หลายพอดีเฮ็ด
โอ้ย
เออมา
เกือบ
อ่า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 
เจ็ดปตอนปตอนสิบสาม
แซ่บๆเลยมื้อนี้
ขอบใจ
ฮะไอ้สลม
ไป
เฮ็ดยังนะฮะ
โอ้ยน้องไม่ค่ะก็ได้
เฮ็ดยังคือเบิ่งซองมือไปยังไปยัง
ที่รถแรกที่รถแรกพี่น้องเอ้ยเบื้องในนี่
อะแล้ว เอ้าเฮ็ดได้นะ
ที่รถหัวเราจากนี่มันนี่เลยแฟบเลย
ใช่ใช่ใช่
ที่รถอ่อน
โอ้ โอ้บ่แวะบ่แวะซั่นนะ
แวบเนาะใช่
อ่าไปได้ไปได้
ยินยาง
อ่ะมื้อนี้เขามีอัน
ยางแบนยางแบนภาษาไทยว่ายางแบน
อ่ะมื้อนี้เขาไปใช้ต่อออกจากนี้เขาไปใช้ต่อ
เฮ้ยโปรแกรมมาไปกับสุกคุณแล้วไปปุ๊บไปสั่งก่อน
อ่า
ไปใช้ยังบ่บอก
เออ ยังบ่บอกเนาะโอ้
ติดตามชมในคลิปกันเด้อ
อ่ารุ่นกันเนาะเนาะอ่า
ไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่น
อ่า มันรุ่นกัน
ภาษาไทยว่ายางแบน
อ่ายางแบนคนละ
ยางแบนหรือยางอะไรเกาะ
อ่า
ยางอะไรเกาะ
ยางรั่ว ยางรั่วป่ะ
อะไรเกาะก็แกะออกสิ
นี่นี่นี่ เอออ่านะพี่น้อง คนนี้อันคำคมใหม่ๆมาตลอดเนาะน้องโพสีนี่ก็ได้ คนเฮฮาตลก
ไม่ใช่ไปเด็ดมันก็
อ่า
แม่ใช้ไปเด็ดพริกสิบเม็ดอุ้ย
อ่า
แต่เราดันเด็ดสิบเอ็ดเม็ดเพราะเราเด็ดจัด
เออ
เพราะเราเด็ดเกิน
อ่า คำคมมาตลอดพี่น้อง ทานจีนนิดหน่อยไปก็เปิดสี่สี่โมงวัดก็เปิดแล้วพอโตเปิดก็เปิดแล้ววันเออ
เปิดเปิดเจนนะครับ ขายดี
เออขายดี
ขายดีขายดี
บ่ได้ขายน้ำบ่
บอก
เออ ขายดีเนาะ
ไม่ไม่เสีย
เออ น้ำมีอะไรน้ำเลยพี่น้อง น้ำชั้นไหนครับ ชานม ชาเขียวน้ำปั่นครบรสมีทุกอย่าง อ่าทานก็มีพี่น้อง ทานของน้องปซีพี่น้องเพิ่นบ่ให้เนาะตัวนี้ทานขายก็บ่ขายบ่ขายบ่ทาน
แล้วหนูจะเอาอะไรเติมเต็มล่ะ นี่ผู้ว่าฝั่งไทยจะมาเติมถ่านให้
เออเออ
ช่วงนี้ถ่านนี่แพงๆอยู่ด้วย
เออทานแพงนะสมัยเนาะ
เพลงได้ช่วงนี้
โอ้พี่น้อง สอบสอบอ่าสอบถ้าเป็นนั่นเงินบาทนี่สอบเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
หกสิบบาท
หกสิบบาท สอบสอบใหญ่บ่สอบน้อย
นะ
สอบใหญ่สอบน้อย
อ่าสอบปูนปูนตาเสืออะไรพี่น้อง
สอบปูน โอ้สอบปูนกาเสือ
เอ๊ะกระดอกกระเดียก็ยังว่าสิบไหวแล้วน้องพอ
โอ้น้องพี่น้องเนาะ
เจ๊ไหมแน่ไหม
ซีเองกะ
อ๋อลมแห้งมันเลยกะ
เจ๊
อืม
นี่จะมาอุดหนุนน้องเพิ่นเอาเอามื้อนี้เอาบ่หลายมื้อนี้เอา ห้าพัน มื้อนี้ซอย ห้าพัน
ได้เลยแต่รอรอก่อนนะ
อ่า ห้าพันนะ มื้อหน้ามื้อหน้าเอา สิบพัน กินบ่เบิดมื้อหน้า
กินจุกๆเลยค่ะน้อง
เออ กินบ่เบิดแล้วเก็บไปมื้อต่อมาอีกกินอีกอ่า ก็ยังแซ่บคือเก่าพี่น้องเอาอุ่นเอาได้ โอ้แนวขนาดเนาะ
อ้าไปตองมืด
แดด
เจริญ
แดดแห้งไวมานี่ แดดแดด
บ่แห้งไม่ได้พอดอยู่ให้มาดิพี่น้อง้
โอ โห คนมีความสุขเนาะ
จับ
แดดก็ร้อนหนาวก็ร้อน
แต่เดี๋ยวก็พอด
พอดีอันไปเอาน้ำโตพันหนึ่ง
ใบตองน้องพุซีหมดเนาะใส่ถุงไปเลย
อืมเป็นหยัง
โลกก็ให้ก็จะเก้าพันเด้อ
พี่น้อง
อืม
ฮะ
โลกก็ให้ก็จะเก้าพันไปเอาน้ำโตละพันหนึ่ง
ที่ไทยนะสิกินกล้วยโซ่คน
อ่า
โอ้ยไปโซ่พี่น้อง
วันนี้เราซุปมาห้าเนาะครับที่หายหกหน่วยหาพัน
เนาะเออ
หกลูกยี่สิบบาทพี่น้อง
โอ้
ใจดี
ใจดีจังเลยวันนี้น้องโคจีเรา เรากินโซ่พี่ด้วยน้อง
มันฮ้อนเลยพี่น้องเนี่ย
เอาคือเอาจนในทงสิเปื่อย
เอาเลย มันบ่เปื่อยมันฮ้อนอ่ะ
เปิดดับ
อืม อร่อยหมดเลย
เชฟไหม อร่อยไหม
ฮ้อน
เชฟเหมือนแม่ค้าไหม
เพราะว่า อย่าเป่าครับ
จะเป่า ห้ามเป่าเหรอ
เดี๋ยวพี่น้องเออ
เชฟเบิ้งเบิ้ง ทุกคน หนุ่มไทยก็มาซื้อเนี่ยซอยเปิดได้ไปซอย
อืม
มีหนุ่มฝั่งไทยพ่อมาซื้อซอย
อาเจนนิดหน่อย
เนาะพี่น้อง
ถามไปดูจังหวัดใดจังหวัดใดมาซื้อซอยเป็นบ่าวไทย
ที่มาเอาไป อ่าผู้ว่าจังหวัดได้อันจะไป ไปลืมเมื่อกี้เนี่ย
อ่าอุบลราชธานีเนาะเพิ่นมาแหว่ห้านน้องพุซีมาเช้านี่
เอฟ ซีเอฟ
อ๋อ
ซี เอฟซี
มาแต่อุบล
เปิด
บ่ธรรมดาขี่ขี่สิบล้อมา รถพ่วง
แม่นรถพ่วงยี่สิบล้อมาได้พี่น้องมาเช้านี่มาจอดจึกหน้าห้านกินฝุ่นอ้าเลยมาเช้านี่
โอ้ โอ้
เสื้อไพ่ขนาดบ่เสื้อไพ่ด้วยขี้ฝุ่น
เจ้าเจ้าไพ่ด้วยที่ฝุ่นเลย
แล้วเสื้อผ้าแห้งขนาดเสื้อผ้ากี่ปุก
อืมเต็มมาเช้านี่
เจ็ด
สองสี่
เราพี่น้องคลิปก็จะประมาณนี้พี่น้องเอากามาอุดหนุนน้องคนน้อยนึงนะพี่น้องเนาะมาแวะลิ้นแล้วก็นานๆทีมาแวะหาเพิ่นพี่น้อง คลิปเขาเป็นยังไงพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับจะขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดติดตามเยอะพี่น้องเด้อว่าเรา จะพาพี่น้องไปเที่ยวใช้มีโปรแกรมจะไปเที่ยวตอนแรกนะพี่น้องเนาะเราจะไปหลอดอยู่ใช้พี่น้องฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวสุขขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย